Yep, check it. ใช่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  กูรับคมจากอินลูกับพี่ดิบล็อกห้องด้วยบากรอนมึงโดนกูเปิดในที่ปิด ส่วนตะพายแล้วจูงนายกูบอกไอ้ควายอย่ารีบขวิด และกูทำมึงดาวนี่สักถามไปจี้ขยี้จิต ให้มึงลองถามตัวมึงเองว่ามึงยังเป็นภาระอยู่ไหม ตลาดก็ราคาใช้เพลงเป็นเซ็กคณะอยู่ได้อะเชิญมาชมเพราะคำกูคมพยักดุร้ายไม่ได้มาเล็งชักของที่เอวมาจ่อมึงเป็นระยะสุดท้าย และกูแค่พร่ำภาษาให้กลายเป็นภาพประสงค์ เพลงแวนกูไม่ค่อยอินแค่ชินกับบีทอยู่ข้างถนน มึงไม่ถึงมาตรฐานแรปมีความด้านผสม เพลงที่เอาแต่ยากับเย็ด คนก็เสพกันท่าจะหลง ความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้าของมึงแค่ภาพปรำปรา พยายามจะเขียนให้กากแต่มันก็ยากจะธรรมดา กระชากมึงออกหน้าต่างจนหลุดจากม่านพวังชะตา ความเสียหายของคำที่ความมันกว้างกว่าราชมังคลาอีกไอสัตว์โอเค รามกูห่างมึงเป็นหลายย่นเพลงมึงกูไม่เสิร์ชฉันเอาไปเปิดรันให้หมาโน่น ไล่กลับไปท่องบทอาขยานโลดคำของกูมันคมไปยันอีกคนบนคู่ขนานโลกสันดานถอยเข้มจนคนอาการมึงล้นจนคองทะลัก ยืนรอไม่ทันได้วอมึงนอนไปกองเลยพอจะซัด ดันหลบไม่พ้นระยะก็เตรียมตัวตายถ้ารอปะทะจะเรียนประถมหรือมัธยมกูส่งไปจบที่มรณะ สันดานถอยเข้มจนคนอาการมึงล้นจนคองทะลัก ยืนรอไม่ทันได้วอมึงนอนไปกองเลยพอจะซัด ดันหลบไม่พ้นระยะก็เตรียมตัวตายถ้ารอปะทะจะเรียนประถมหรือมัธยมกูส่งไปจบที่มรณะไอ้ควย Yeah, yeah, yeah.